ของยายนาง
Action
มีน้ำใจของยายนางน้อย
ลูกพี่
เกิดอะไรขึ้น
ๆน้อยๆจ้ะ
เอ้า ยังถอยหลังเหรอ
จ้านี่จ้ะ
ได้เล่เบื้องหลังก็มีสิ
นี่แตงโมก็มี
ผมถ่ายอยู่ดิ
แตงโมไหลแล้วตอนนี้มันตก
จะไหมจะไหมจะไหม จะไหมจะไหม
ยายขยับมาเลยค่ะ
เอาเลยผม
โอ้โหอะไรนี่ยายนาง
FC เรากิน
ต้อนรับเรา
ยายนางซื้อมา
ซื้อมาทำงานน้ำพักน้ำแรงของยายนางเอง
เลี้ยงทีมงานเนาะเลี้ยง
โอ้โห
เห็นว่าทีมงานมาทำงานให้ก็เลี้ยงเนาะ
ยายกลัวเหนื่อยเหมือนกับยายเหนื่อย
ครับผม
เอ้ย
เราก็ขอบคุณมากเนาะ
เอารับหน่อยเป็นตัวแทนรับหน่อยกัปตัน
จ้า
นี่ครับเราก็ขอบคุณมากนะครับ
สุดท้าย
ขอบคุณครับ
คุณยายนาง
มีแตงโมอีกนะ
ขอบคุณครับ
มีต้มปลานิลอีกนะตอน
โอ
อื
เที่ยง้
อายาต้มปลานิล
ม
ยังไม่หมด มีแตงโมอีกนะ
วันนี้เต็มมืออีก
เดี๋ยวยายเอาแตงโม
โอ
วันนี้คุณยายนางเลี้ยงใหญ่ฮะเลี้ยงใหญ่เลี้ยงใหญ่
้ย
จะเต็มจัดหนักนะครับให้ทีมงานเราวันนี้นะครับผม
เอ้า อันนี้คือนับทีมผู้ชายมาเลยนะ5 คน 5 ขวดเนี่ย
เดี๋ยว ไปดูไงผู้หญิงยกกินไงผู้หญิง
ผู้หญิงก็กินแตงโมไง
ฮะ ใช่
เตโม
คือแม่รู้ไงว่าถ้าทำงานแบบเนี้ยต้องกินเครื่อง
เอาไว้ให้กินตอนเที่ยงแล้ว จะได้เหนื่อย
นี่มีแตงโมอีกนะ
ดื่มประมาณเนี้ย ผู้ชายอ่ะก็เลยเอา
แตงโมเราได้เหนื่อยตอนเที่ยง
นี่ครับคุณยายก็มี
โอ
นะ
น้ำใจกับพวก้เรานะครับคุณยายนางนะครับ
นอนแตงโม
นี่แตงโม
เอาน้องปอนเหมาะกับแตงโมลูกนี้มากเลย
ผมว่าเขากินคนเดียวเลย
น้องบอลเหมาคนเดียวเลย
มอบแตงโมให้ไม่พอ
มีเอ็มร้อย
มีเครื่องดื่ม
อ่า
เครื่องดื่มไม่พอมีต้มปลา
จ้ามีต้มปลานิลอีกมีอีกเอาออกมาไหม
โอ้โห
เอาออกมาไหม
พอแล้ว
แล้ว
ไว้กินตอนเที่ยงเถอะ
นะครับผม
จะให้ FC เรากินจะได้เหนื่อยได้มีแรงเมื่อกับจะนางทำงานมา
ครับผม
ถ้าให้ FC กินนี่คงกระจายไปทั่วโลกเลย
อืม
จ้า สาธุ
แกคิดเราเป็น FC ไง
สาธุให้ยายนางมีแรงเหมือนกัน
ครับผม
ยายนางก็เหนื่อยมากมากเลยยายนางก็สู้ชีวิตของเราสู้สู้จ้า
นะครับ ต้องสู้คุณยายต้องสู้นะ ไม่สู้ได้ไงล่ะสู้
ขอบคุณนะ ขอบคุณความมีน้ำใจของยายนางเนาะ
นี่นะครับผม
จ้า
นะครับ ซาบซึ้งนะในน้ำใจของยายนางนะวันนี้ยายนางหยุด
นี่เลย ครับ
นะครับยายนางก็ทำหากับข้าวหากับปลา
นะครับ
รอต้อนรับเรา
ครับผม
นะหาน้ำคงน้ำแข็งเตรียมน้ำเตรียมอะไรไว้รอเพียบเลย
ครับ
ยายหมดค่าซื้อของเท่าไหร่อ่ะยาย
นะครับ
50 60 100ก็ช่างมัน
ไม่เป็นไรครับพี่นะก็
ได้แล้วป่ะ50 60
บอลแอน60ช่างมันละจะไม่เป็นไรจ้ะ
เสียอะไรไม่เป็นไรแกก็ดีใจแล้วแหละดีใจมาก
เราดีใจแล้วแค่
คือ
อยากเลี้ยงพวกเรานะ
นี้ยายนางก็ดีใจมากๆ
เราก็ ดีใจที่
ดีใจ
ยายนางนะต้อนรับเราอย่างดีแล้วก็ เมื่อกี้เราก็ได้สอบถามว่ายายนาง คือสาเหตุที่แบบอย่างเงี้ยคือเงินเดือนออก 2,700 แล้วทีนี้สอบถามไปสอบถามมาว่าเงินเดือนออกโอ้เลี้ยงเราพอถามไปถามมา
ครับผม
เหลือเงินอยู่200
ทั้งเนื้อทั้งตัว
ทั้งเนื้อทั้งตัวเหลืออยู่ 200
ยายเยอะนี่ละเซนกินนะ
เพราะอะไรถึงเหลืออยู่200เงินเดือนออกตั้ง
เซ็นค่ะ
2,700 เนื่องด้วยยายนางเนี่ย
เซ็น
ที่ผ่านมาเนี่ยไปเซ็นข้าวเขากิน
ก็เซ็นรายวันไงนะรายวัน
ค่าข้าว
ไปหาเซ็นข้าว
ไง
แล้วเงินเดือนออกก็เอาเงินที่ออกเนี่ยไปโปะตัวที่เซ็นไว้แล้วมันก็เลยเหลือน้อย
ครับ
ยายนางจะเป็นแบบนี้ทุกรอบทุกครั้ง
จะเป็นแบบนี้ทุกๆเดือน
ใช่
เก็บ ก็ไม่มี
เงินเก็บก็ไม่มี
นี่คือสาเหตุที่ไม่สามารถมีเงินเอาไปทำอย่างอื่นได้ ก็คือหาเช้ากินค่ำไปวันๆหมุนหมุนไปเรื่อยๆนะ
ต้องหมุนหมุน ผม
น้ำตามัน
มันมาเองนะมันมาเองเนาะ
นี่ใน FC
ใครจะร้องไห้มันมาเองเนาะคุณยายเนาะ
เออเอา
ดีใจแล้วเนาะมันตื้นตันใจ
มีคนช่วยเราเราดี
ครับนั่นครับคุณยายก็ร้องไห้ครับอีกทีนะ
เราปลื้ม
ครับผมปลื้มคุณยายครับ ยายก็มีบ้านด้วยนะคุณยายนะมีที่บอกว่ามีคุณยายมีที่ตายแล้ว <laughs> มีที่นอนนอนตายแล้วคุณยายบอก
ที่นอนตายใส่แล้ว
เราเห็นแบบนี้เราเป็นคนทำเนี่ย เราก็อยากจะทำให้มันดีที่สุดนะ ผม
ผมยังไม่ให้ยายตายก่อนนะยายอยู่นานๆ
ครับโอ้ยายอยู่นานเนาะอยู่บ้านเราใหม่นานเลย
ไม่ตายหรอก
เออจะตายทำไมยายเนาะ
บ้านหลังนี้เราจะทำให้มันดีที่สุด และก็สวยที่สุดให้
เท่าที่เราทำได้
ให้ยานางได้อยู่แบบอย่างดีเลยเนาะนะก็โอ้ดีใจดีใจนะที่ได้ทำให้ยานางนะ
ครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับ
อ่ะโอเคขอบคุณนะในการต้อนรับอย่างดีนะ
คือผมเราดีใจมากนะครับผม
ดีใจดีใจ
แต่เราร้องไห้ไม่เป็นเฉยนี่ผมร้องไห้ไม่เป็นแต่ผม
เหรอ
เออใช่ผมคือผมร้องไห้เป็นน้ำตาท่วมจอเลยนี่
ไม่เลยแสลงนะมันไหลออกมาเองจ้ะ
ครับอะไรเองคุณยายสู้ต่อไปครับสู้ต่อไปครับคุณยาย
สู้ต่อไปสู้ต่อไป
ครับผมเราก็เดี๋ยวมีข่าวดีอีก
ยายไม่ต้องกั้นน้ำตาถ้าเป็นหนูน้ำตาหนูท่วมหมดแล้วป่านนี้
น้ำตาท่วมจอทีนะ
โอ้อยู่ๆเราไม่รู้เป็นใครมาทำบ้านให้
ใช่มาแค่วันเดียว2 วันถึงแล้ว
ไม่แปลกใจเลย
ลากสิ่งของมาทะเลทลามาเนาะใครไม่ตกใจเนาะใช่ไหมล่ะ
หลายปีเนาะ
ใครมาจากไหน
เพราะว่า ยายนางเนี่ยใน FC ไม่ได้อยู่ไม่มีโอกาสได้อยู่แบบบ้านแบบดีๆใน FC เพราะเราไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหนอยู่ๆทะเลอะทะล่ามาทำให้
มาวันเดียววันสองคนเหล็กมาแล้วขน
นะครับ ใช่
ขนทรายมาแล้ว
คือมันก็เหลือเชื่อนะ
ใช่นะมันก็ธรรมดามันรับไม่ได้
คุณยายก็พยายามหามาตั้งแต่หนุ่มจนแก่เนาะแต่ว่าไม่ได้อะมันต้องได้ใช้ก็ใช้ก็หมดแล้ว
ไม่มีใครอยากได้อยากได้หมดแต่
ลำพังที่เพิ่นหาเช้ากินค่ำนะเพิ่นเก็บเงินทำไม่ได้อยู่แล้ว แล้วเราอยู่ๆแล้วไม่รู้เป็นใคร
ใช่
มาจากไหนไม่รู้
กำลังจะฟิน
เงิน 2-3 หมื่น 4-5 หมื่นเนาะช่วยมาทำบ้านให้
ใช่
พักอาศัย
ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนอยู่ๆก็มาทำให้แบบ
จากที่อยู่มาบาบา
เปลี่ยนแปลงชีวิตความเป็นอยู่อย่างดีขึ้นเลย
ให้กำลังใจคุณยาย
นะ ดูดิที่นอนนะรั่วหมดทุกจุด
ดีใจกับคุณยายเนาะ
อ่ะโอเคครับผม
บ้านหลังนี้
ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะ สวัสดีครับ
คุณยายนะคะ